สำหรับเพื่อนๆนะครับที่กำลังทำ YouTube Channel เป็นของตนเอง คงมีคำถามเกิดขึ้นใช่ไหมครับว่าเราควรจะเลือกซื้อเลนส์ระยะเท่าไหร่ดี ขนาดไหนดี ราคาเท่าไหร่ดี วันนี้เรามีคำตอบมาแนะนำกันครับ สวัสดีครับ ผมพี่โยนะครับจาก Camera Maker นะครับหลายๆคนนะครับที่มีคำถามเข้ามานะครับหลังไมค์กันเข้ามาว่าในช่วงเริ่มต้นในการผลิตสื่อคอนเทนต์สำหรับการเป็น youtuber หรือว่าการผลิตสื่อลงในส่วนของ YouTube Channel เนี่ยเราควรจะเลือกซื้อเลนส์ระยะไหนดีนะครับวันนี้เนี่ยเรามาไขข้อข้องใจว่าควรจะซื้อเลนส์ระยะไหนสำหรับในการใช้งานที่คุ้มค่าและประหยัดที่สุดนะครับปฏิเสธไม่ได้เลยครับว่าทุกๆวันนี้คนที่เริ่มซื้อกล้องตัวใหม่ๆสำหรับการทำไลฟ์หรือว่าทำรีวิวต่างๆเนี่ยคงหนีไม่พ้นกล้อง Sony ในขณะเดียวกันเนี่ย Sony เองเนี่ยก็มีเลนส์ผลิตออกมาค่อนข้างเยอะมากๆเรียกว่าเกือบทุกระยะนะครับมีให้เราเลือกทั้งคุณภาพดีแล้วก็คุณภาพแบบพรีเมียมไปเลยก็มีนะครับแต่ว่าแล้วเราจะเลือกอะไรอะมาใช้กับงานของเราแต่ละตัวแพงๆทั้งนั้นเลยวันนี้นะครับเรามีตัวนี้มาแนะนำครับเป็นอีกหนึ่งทางเลือกสำหรับคนที่กำลังเริ่มต้นในการผลิตคอนเทนต์ของตัวเองนะครับผมคิดว่าตัวนี้ถูกใจทุกคนแน่นอนไปดูกันครับ นี่เลยครับที่อยู่ในมือผมคือตัวนี้เลยครับ Samyang นะครับ Auto Focus นะครับ 24 มิล f 2.8 ถามว่าตัวนี้ดียังไงนะครับขั้นแรกเลยนะครับเราเห็นกันภายนอกแล้วมาที่กระเป๋านะครับที่เป็น hard case แบบน่ารักน่ารักแบบนี้ ซึ่งโดยปกติแล้วเนี่ยเวลาเราเปิดกล่องออกมานะครับเราจะเห็นเลยว่าเขาจะให้แค่มาเลนส์ hood ถุงผ้าเท่านั้นนะครับแต่ตัวนี้มาเป็น hard case เพราะนั้นเนี่ยสะดวกต่อการพกพานะครับที่สำคัญนะครับเลนส์ตัว Samyang ตัวนี้นะครับขอบอกเลยว่าเล็กมากๆเล็กจริงๆนะครับเพราะว่ามันมีขนาดแค่นี้เองแต่ผมลองเอานี้ออกดีกว่าผมเอาฝา cap ออกแค่นี้ครับ เรียกได้ว่าเล็กมากๆแล้วก็เบามากๆนะครับสำหรับตัว Samyang Auto Focus 24 mm f2.8 ตัวนี้นะครับเดี๋ยวจะหาว่าอวยกันเกินไปนะครับสำหรับตัว Samyang 24 mm f2.8 ตัวนี้เพราะนั้นก่อนที่จะไปว่าทำไมเราถึงต้องเลือกเลนส์ตัวนี้มาเป็นตัวเริ่มต้นสำหรับมือใหม่นะครับทั้งที่เลนส์ค่ายก็มีตั้งเยอะแยะทั้ง f 1.4 ก็มีด้วยแต่ว่าตัวนี้กลับมาเป็นทางเลือกอีกทางหนึ่งนะครับทีนี้เราต้องมาถามมันก่อนนะครับก่อนที่เราจะเริ่มทำคอนเทนต์เนี่ยเราต้องดูก่อนว่าตัวเราเองทำคอนเทนต์อะไรรีวิวสินค้าทำอาหารหรือว่ารีวิวสถานที่ท่องเที่ยวหรือจะแค่ไลฟ์สดนะครับพอเราหาคำตอบตรงนั้นได้แล้วเนี่ยว่าเราจะเป็นแบบไหนเนี่ยเลนส์จะเป็นตัวบอกเองว่าระยะไหนที่เหมาะกับการทำงานถ้าสิ่งที่ผมพูดมาเป็นคอนเทนต์ที่เพื่อนๆกำลังคิดจะทำกันอยู่แล้วแล้วก็ผมว่าเลนส์มุมกว้างที่ระยะ 24 มิลตัวนี้ครับน่าจะเป็นคำตอบที่ดีตัวหนึ่งเลยนะครับสำหรับคนที่กำลังมองหาเลนส์ในการเริ่มต้นที่จะเป็น youtuber หรือเริ่มต้นที่จะทำคอนเทนต์ของตัวเองในช่อง YouTube นะครับส่วนที่ว่าเลนส์ตัวนี้เนี่ยจะไปตอบโจทย์ต่อการใช้งานยังไงสำหรับมือใหม่เดี๋ยวเราไปดูกันทีละข้อเลยดีกว่าครับว่าทำไมนะครับตัวนี้มันถึงตอบโจทย์มากที่สุดละข้อแรกเลยนะครับที่ผมมองว่าเป็นสิ่งสำคัญมากสำหรับมือใหม่ทั้งหลายนะครับที่จะต้องเลือกคือน้ำหนักครับทำไมครับทำไมต้องเลือกน้ำหนัก 24 มิล 2.8 ตัวนี้เนี่ยหนักแค่ 93 กรัม ย้ำนะครับแค่ 93 กรัมเท่านั้น ผมว่ามันหนักน้อยกว่าน้ำเปล่าขวดเล็กๆขวดหนึ่งตามเซเว่นซะอีกนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยด้วยความที่เราใช้อุปกรณ์นะครับในการทำคอนเทนต์เนี่ยแน่นอนเลยคือต้องมีกล้องเลนส์อาจจะมีจอวางบน gimbal นะครับมีไมค์ติดนู่นนี่ต่างๆพูดง่ายๆคือถ้ายิ่งลดขนาดและน้ำหนักของตัวเลนส์มากเท่าไหร่เนี่ยมันก็ทำให้การถือของเราเนี่ยน้ำหนักน้อยลงเท่านั้นมันจะสะดวกขึ้นคล่องตัวขึ้น แม้กระทั่งตัว gimbal เองนะครับถ้าเราลดขนาดและน้ำหนักของเลนส์ลงไปแล้วเนี่ยมันก็ช่วยให้ gimbal เนี่ยทำงานได้เต็มประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับไม่กินแบตด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นเหตุผลสำคัญเลยนะครับว่าเรื่องน้ำหนักเป็นสิ่งที่เราควรจะ concern ด้วยขนาดนะครับและก็น้ำหนักที่เบานะครับเพียง 93 กรัมเท่านั้น แล้วก็เล็กแค่นี้สำหรับข้อที่ 2 เลยนะครับ ผมมองว่าระยะ 24 มิลเนี่ยถือว่าเป็นระยะปฏิบัติการที่กำลังดีเลยครับ เพราะอะไรครับ ด้วยความที่คุณกำลังทำคอนเทนต์พวกถ่ายภาพสถานที่ท่องเที่ยว แนะนำที่เที่ยว รีวิวสินค้า ง่ายๆเลยครับ ถ้าเลนส์มันแคบเกินไป ระยะมันอยู่แค่ 35 หรือว่า 50 เนี่ยหรือ 85 เนี่ยแน่นอนเลยคุณเจาะแค่ตัวบริเวณ medium shot เท่านั้น แค่เห็นตัวและใบหน้าเท่านั้น แต่พอ 24 ปั๊บเนี่ยคุณจะเปิดฉากหลังได้มากขึ้น มันจะทำให้เราเนี่ยเก็บฉากหลังว่าตอนนี้เราอยู่ที่ไหนนะครับทำอะไรอยู่ มันเป็นการเล่าเรื่องอย่างหนึ่งในภาพโดยที่เราไม่ต้องพูดอะไรเลย เพราะฉะนั้นระยะ 24 เนี่ยมันเป็นระยะที่กำลังพอดี คือไม่แคบเกินไป ไม่กว้างเกินไปนะครับ ถ้าเราเปรียบเทียบกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็น 24 ขยับไปอีกทีก็อาจจะเป็น 18 หรือว่าจะเป็น 12 หรือจะเป็น 10 จริง ๆ แล้วเนี่ยไม่ว่าจะระยะ 24 18 12 หรือว่าตัว 9 มิลหรือ 10 มิลเนี่ยทุกอย่างนะครับขึ้นอยู่กับว่าคอนเทนต์ที่คุณทำเนี่ยเน้นอะไรเป็นหลัก ถ้าคุณต้องการเน้นฉากหลัง เน้นวิว ความอลังการของสิ่งที่คุณไปพบหรือไปเจอเนี่ยคุณเลือกยิ่งกว้างยิ่งดี แต่ถ้าเกิดคุณแค่ต้องการจะ present ตัวเองนะครับแล้วก็บอกถึงว่าเรื่องราวต่างๆที่คุณไปพบเจอแหละผมมองว่า 24 เนี่ยเป็นทางเลือกที่ดีทางเลือกหนึ่งเลย ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเราไปดูภาพประกอบกันดีกว่าว่าถ้าสมมุติเราใช้ 24 และเลนส์ที่ wide มากกว่า 24 เนี่ยในแต่ละช่วงเนี่ยมันจะให้ผลลัพธ์ที่แตกต่างกันยังไงสำหรับตัวฉากหลังนะครับไปดูแต่ละภาพเลยดีกว่าครับ เดี๋ยวมาทดสอบกันดูนะครับว่าแต่ละช่วงระยะนะครับให้ความแตกต่างของภาพยังไงกันบ้าง ที่อยู่ในมือผมตอนนี้คือระยะที่ 10 มิลนะครับผม เพราะฉะนั้นเนี่ยเราสามารถเก็บภาพข้างหลังได้กว้างมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวดูระยะต่อไปกันนะครับ โอเคครับ ระยะถัดมานะครับคือระยะที่ 14 มิลนะครับผม เพราะฉะนั้นเนี่ยเราสามารถเก็บภาพได้กว้างเช่นเดียวกัน แต่ว่าอาจจะแคบกว่าเมื่อสักครู่ลงมาหน่อยนึงนะครับ เดี๋ยวมาดูระยะถัดไปนะครับ ที่เป็นระยะที่คนเริ่มนิยมใช้กันมากขึ้นนะครับ ครับระยะถัดมาคือระยะที่ 18 มิลนะครับ ระยะนี้ก็เป็นอีกระยะหนึ่งที่นิยมใช้กันมากนะครับ ก็สามารถเก็บภาพฉากหลังได้กว้างเช่นเดียวกันนะครับ เก็บรายละเอียดได้ครบถ้วนนะครับ เดี๋ยวเราดูระยะถัดไปกันนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูระยะนี้กันนะครับ ระยะนี้เป็นอีกระยะหนึ่งที่ผมแนะนำตั้งแต่ตอนต้นนะครับสำหรับมือใหม่ทั้งหลาย เพราะว่ามันเป็นระยะที่ฉากหลังเนี่ยไม่ดูกว้างจนเกินไป แล้วก็ไม่ดูแคบจนเกินไปนะครับ เราสามารถเก็บรายละเอียดได้ครบถ้วน แล้วก็ยังสามารถพูดคุยกับตัวหน้ากล้องเวลาเราทำงานได้อีกด้วย ระยะที่ว่านี่คือระยะที่ 24 มิลเองนะครับ ผมมองว่ามันเพียงพอแล้วสำหรับมือใหม่ในการใช้งานนะครับ ส่วนข้อที่3เนี่ยผมมองว่าเป็นสิ่งที่จำเป็นมากๆนะครับสำหรับคนที่กำลังเริ่มหัดทำคอนเทนต์นะครับคือระบบออโต้โฟกัสครับทำไมมันถึงจำเป็นครับ ปัจจุบันนี้จริงๆแล้วมันมีทั้งระบบ Manual Focus และ Auto Focus ซึ่งจริงๆแล้วในงาน cinema ต่างๆเนี่ยเขาอาจจะใช้งานที่เป็นตัว Manual Focus มากกว่าด้วยซ้ำไป เพราะว่ามันควบคุม depth ได้ง่ายกว่า เพียงแต่ว่าถ้าเกิดคุณกำลังเป็นมือใหม่ เริ่มทำคอนเทนต์ด้วยตัวเองคนเดียวนะครับ มันเป็นไปไม่ได้เลยที่คุณจะมีทีมงานมาคอยถ่ายให้ มีกล้อง 1 กล้อง 2 ตัดสลับไปมา มันเป็นไปไม่ได้ เพราะฉะนั้นคุณมีแค่ตัวคนเดียว 2 แขน 2 มือนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย Auto Focus จะเป็นทางเลือกที่ดีที่สุดสำหรับคุณในการเริ่มทำคอนเทนต์ด้วยตัวเองสำหรับมือใหม่ทั้งหลายนะครับเดี๋ยวเรามาลองดูดีกว่าว่าเจ้าตัว Samyang Auto Focus เนี่ยที่ f2.8 ตัวนี้เนี่ยมันมีความเร็วในการโฟกัสที่ดีแค่ไหนนะครับ เพราะว่าตัวนี้เขาเคลมกันเลยไว้เลยว่าความเร็ว Auto Focus เนี่ยมันรองรับต่อการใช้งานสำหรับ youtuber เนี่ยได้สบายๆเลยนะครับ เราสามารถสร้างวิดีโอคอนเทนต์ได้หลากหลายด้วย ไปดูกันนะครับว่าเวลาเรา Auto Focus ด้วยตัวนี้เนี่ยเราเป็นยังไงกันบ้าง อีกตัวหนึ่งเลยครับที่ผมมองว่ามันสำคัญมากๆสำหรับมือใหม่ เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วนะครับคนที่เป็นมือใหม่นะครับแล้วใช้งานในการที่ต้องไลฟ์หรือทำคอนเทนต์เองเนี่ยหนีไม่พ้นเลยครับคือทำรีวิวสินค้า ขายสินค้าขายของนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยหลักๆเลยในการขายของเราต้องยกขึ้นมาเพื่อโชว์สินค้าเราให้กับคนดูดู เพราะฉะนั้นการโฟกัสยิ่งเร็วเท่าไหร่มันยิ่งดี เดี๋ยวเราไปลองทดสอบตัวนี้ครับว่าถ้าเกิดใช้เจ้าตัว Auto Focus 24 มิลนะครับ 2.8 ของ Samyang ตัวนี้เนี่ยเวลาเราขายของเนี่ยมันเร็วแค่ไหนสมมุติผมกำลังพูดอยู่ ผมอยากจะไลฟ์ขายเลนส์ตัวนี้ขึ้นมาสักทีนึง ผมบอกว่าโอเคนะครับ เราไปดูเลนส์ตัวนี้กัน หน้าตาเป็นแบบนี้ โอเคครับ โอเค ผมก็พูดไปว่าเลนส์ตัวนี้เป็นยังไง ดูหน้าตามันนะครับ เนี่ยคนชอบทำกันแบบนี้ คนชอบทำ back หลังอย่างนี้ด้วยซ้ำไป โอเค อย่างนี้นะครับ แบบนี้เป็นยังไง โอเค เห็นไหมครับว่ามันถูกโฟกัสเข้าอยู่นะครับพอผมเอาลงมานะครับ ระบบโฟกัสมันก็จะกลับมาโฟกัสที่ใบหน้าผมตามปกติ ซึ่งเราก็สามารถใช้งานและพูดคุยบอกฟีเจอร์บอกฟังก์ชันอะไรต่างๆได้ละนะครับ เดี๋ยวลองกันอีกทีครับ ผมกำลังอยากจะขายละเจ้าเลนส์ตัวนี้เล็กมากเลยเบาด้วย 93 กรัมเท่านั้นเองครับ เดี๋ยวเราไปดูหน้าตามันกันครับว่าเป็นยังไงบ้าง โอเคครับปึ๊บผมหยิบขึ้นมานี่เลยครับ โชว์ให้เห็นเลย โอเคครับ ชัดไหมครับ โอเค ตอนนี้ชัดไหมครับ ประมาณนี้ คนก็จะชอบกันแบบนี้ โอเค ชัดมากเลยครับ มันเป็นยังไงต่างๆ โอเคครับ ผมก็เอากลับลงมา จากนั้นผมก็พูดต่อบอกฟีเจอร์ฟังก์ชันต่างๆ อย่างที่ผมบอกกันไปนะครับ 3 ข้อหลักเลยนะครับสำหรับการคำนึงถึงสำหรับมือใหม่นะครับในการเลือกซื้อเลนส์นะครับ ก็คือ1นะครับน้ำหนักและขนาดควรจะเล็กนะครับ2คือระยะไม่กว้างเกินไปแล้วก็ไม่แคบเกินไปสำหรับการเริ่มต้นนะครับ เพื่อที่จะอธิบายฉากหลังเราว่ามีอะไรบ้าง เล่าเรื่องในภาพของเราเองนะครับ3ก็คือตัวระบบออโต้โฟกัสนะครับเพราะเราทำงานคนเดียวไม่ได้มีทีมงานเยอะเริ่มต้นเราต้องเริ่มต้นคนเดียวอยู่แล้วนะครับ3สิ่งนี้เป็นสิ่งสำคัญมาก แต่ทำไมผมต้องเลือกตัวนี้คิดไหมครับทำไมผมต้องเลือกตัวนี้คำตอบคือตัวนี้มันคุ้มมาก เพราะราคามันขายอยู่ที่ 7,900 คือคุณหาที่ Wide 24 mm f 2.8 auto focus ด้วย Sony E mount นะครับที่เป็น full frame มันไม่มีครับ7,900 คือมันไม่มีผมหาแล้วมันไม่มีเลย อย่างตัวอย่างนะครับ ผมใช้เลนส์ค่าย Sony 24 mm f 1.4 ไปดูกันแล้วครับว่าราคามันโดดกว่ากันประมาณ 3-4 เท่า ซึ่งแพงกว่าตัวนี้อีก ถามว่าถ้าผมเพิ่งเริ่มทำช่องของตัวเอง เริ่มทำคอนเทนต์ของตัวเอง ผมเอาเงินส่วนหนึ่งต้องลงทุนตัวนั้นเนี่ยไปซื้อไมค์เพิ่มที่มันมีคุณภาพดี ไปซื้อจอ ไปซื้อ gimbal ไปซื้ออะไรที่มันสามารถสร้างคอนเทนต์ได้สะดวกมากขึ้นดีกว่า เพราะนั้นเนี่ยผมมองว่าตัวนี้สำหรับการลงทุนในระยะเริ่มต้นเนี่ยมันพอแล้ว 7,900เนี่ยมันพอละอันนี้ผมมองว่ามันคุ้มแล้วครับตัวนี้ เพราะนั้นเนี่ยถ้าเกิดใครสนใจตัวนี้นะครับก็ลองสอบถามมาได้ ลองมา test สินค้ากันได้ว่าเอ้ยจริงๆใช้แล้วมันดีอย่างที่ว่าหรือเปล่าอันนี้นะครับเราไม่ได้อวยกันนะครับลองดูได้หรือว่าเข้าไปศึกษารายละเอียดกันได้สำหรับตัวรีวิวต่างๆนะครับก็เข้าไปที่ลิงก์ด้านล่างของวิดีโอนี้นะครับเดี๋ยวคุณก็ลองศึกษากันดูครับว่าจริงอย่างที่ผมบอกหรือเปล่าว่าแม่งโคตรคุ้มเลย 7,900 เท่านั้นเอง 24 มิลแล้วได้ f 2.8 แถม auto ด้วย ก็วันนี้นะครับสิ่งที่ผมจะฝากไว้ก็คือช่อง Camera Maker นะครับเราพยายามจะแนะนำวิธีการเลือกซื้อนะครับแล้วก็ในส่วนของสินค้าใหม่ๆนะครับที่มีคุณภาพเหมาะสำหรับการใช้งานของช่างภาพแล้วก็มือใหม่ทั้งหลายนะครับก็ติดตามได้ที่นะครับที่ Camera Maker Channel นะครับหรือว่าแอดไลน์นะครับสอบถามกันเข้ามาได้นะครับที่ Line Official Account นะครับเพียงพิมพ์นะครับ @cameramaker นะครับหรือนะครับจะดูสินค้าของเราว่ามีอะไรบ้างก็เข้าไปเลยครับที่เว็บไซต์นะครับ www.cameramaker.co.th นะครับผมก็พูดคุยกับเราได้ครับผมเรามีเจ้าหน้าที่คอยบริการเต็มที่ครับยังไงวันนี้ฝากไว้ด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เราด้วยนะครับเดี๋ยวคราวหน้าเราเจอกันใหม่ว่าเราจะแนะนำอะไรกันต่อไปสวัสดีครับ